หน่วยที่ สี่ แบบจำลอง Entity และความสัมพันธ์ Entity Relationship Model หรือ อี อาร์ Model สาระการเรียนรู้ของหน่วยที่ สี่ นี้จะประกอบด้วยองค์ประกอบของ อี อาร์ Model สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนแผนภาพ ระดับความสัมพันธ์ ประเภทของความสัมพันธ์ การออกแบบสร้างแผนภาพความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูล ขั้นตอนการพัฒนาแบบจำลองข้อมูล ขั้นตอนการสร้างแผนภาพความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูล การพัฒนาแผนภาพหรือ อี อาร์ Model การออกแบบแฟ้มข้อมูลและฐานข้อมูล และก็ขั้นตอนการออกแบบฐานข้อมูล แบบจำลอง Entity และความสัมพันธ์ Entity Relationship Model หรือที่เรียกว่า อี อาร์ Model นะครับ เป็นแบบจำลองข้อมูลซึ่งแสดงถึงโครงสร้างของฐานข้อมูลที่เป็นอิสระจากซอฟต์แวร์ที่จะใช้ในการพัฒนาฐานข้อมูล รวมทั้งรายละเอียดและความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลในระบบในลักษณะที่เป็นภาพรวม ทำให้เป็นประโยชน์อย่างมากต่อการรวบรวมและวิเคราะห์รายละเอียด ตลอดจนความสัมพันธ์ของข้อมูลต่างๆ โดย อี อาร์ Model เนี่ยมีการใช้สัญลักษณ์ต่างๆ ที่เรียกว่า Entity Relationship Diagram แทนรูปแบบของข้อมูลเชิงตรรกะขององค์กร องค์ประกอบของ อี อาร์ Model อี อาร์ Model หมายถึงการออกแบบในระดับแนวคิดนะ Conceptual Design ในลักษณะจากบนลงล่าง เราเรียกว่า Top Down Strategy โดยผลการออกแบบฐานข้อมูลจะได้เข้าร่างในระดับแนวคิดที่ประกอบด้วย Entity ที่ควรจะมีในระบบ ความสัมพันธ์ระหว่าง Entity ว่าเป็นอย่างไร Attribute ซึ่งเป็นรายละเอียดที่อธิบาย Entity และความสัมพันธ์กันอย่างไร สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนแผนภาพนะ อี อาร์ ใน อี อาร์ ดี Notation การเขียนภาพ อี อาร์ Diagram จะมีสัญลักษณ์ที่ใช้ในการสื่อความหมายของ Entity Attribute ประเภทต่างๆ และความสัมพันธ์ รวมทั้งข้อกำหนดต่างๆ ที่ได้กล่าวในหัวข้อที่ผ่านมาโดยใช้สัญลักษณ์ของ Chain ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ได้รับความนิยมในการเขียน อี อาร์ Diagram มานานสรุปได้ดังนี้ สัญลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะครับ ความหมายก็คือเป็น entity ส่วนลักษณะวงกลมตัวนี้ก็เป็น attribute ส่วนวงกลมแล้วมีเส้นขีดก็ key attribute แล้วก็เครื่องหมายเหมือนข้าวหลามตัด เราเรียกว่า relationship set นะความสัมพันธ์ ลูกศรไปมาอย่างนี้เราเรียกว่า connection การเชื่อมต่อ ดูตัวอย่างระดับของความสัมพันธ์ relationship หนึ่ง แบบ unary relationship เป็นความสัมพันธ์ที่มี entity มาสัมพันธ์เพียง entity เดียวก็คืออันนี้นะพนักงานสัมพันธ์กับตัว อาร์ หนึ่ง ตัวนี้ ระดับที่ สอง binary relationship เป็นความสัมพันธ์ที่มี entity มาสัมพันธ์สอง entity ก็คือ entity ที่ หนึ่ง คืออาจารย์ entity ที่ สอง ก็คือสาขาวิชา อันนี้ความสัมพันธ์ ระดับอันที่สามนะ ternary relationship เป็นความสัมพันธ์ที่มี entity มาสัมพันธ์สาม entity ก็คือ entity ที่ หนึ่ง ก็คืออาจารย์ entity entity ที่ สอง คือสาขาวิชา entity ที่ สาม ก็คือวิชามาเชื่อมความสัมพันธ์กันนะก็จะมีสาม entity ประเภทของความสัมพันธ์ก็จะมี หนึ่ง ความสัมพันธ์แบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เราเรียกว่า one to one relationship นะความสัมพันธ์ที่แต่ละสมาชิกใน entity หนึ่งเนี่ยมีความสัมพันธ์กับสมาชิกในอีก entity หนึ่ง เพียงสมาชิกเดียว โดยใช้สัญลักษณ์หนึ่งนะเครื่องหมายเลขหนึ่งแล้วเครื่องหมาย colon นะครับหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งนะฮะกำกับเหนือเส้นที่เชื่อมต่อระหว่างความสัมพันธ์และ entity ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นั้นดูตัวอย่าง ความสัมพันธ์คณบดีเป็นความสัมพันธ์แบบหนึ่งต่อหนึ่งระหว่าง entity อาจารย์และ entity สาขาวิชา เนื่องจากแต่ละสาขาวิชามีหัวหน้าสาขาเพียงหนึ่งคนเท่านั้น และมีอาจารย์เพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่เป็นหัวหน้าสาขานะครับหัวหน้าสาขาแล้วก็ตัวอาจารย์ นี่เป็นความสัมพันธ์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ประเภทที่ สอง ความสัมพันธ์หนึ่งต่อกลุ่ม one to many relationship ความสัมพันธ์ที่ดีที่แต่ละสมาชิกใน entity หนึ่งมีความสัมพันธ์กับสมาชิกในอีกหนึ่ง entity มากกว่า หนึ่ง สมาชิก โดยใช้สัญลักษณ์หนึ่งต่อ m นะหนึ่ง m ก็คือ many นะครับหนึ่งก็คือ one กำกับเหนือเส้นที่เชื่อมต่อความสัมพันธ์ระหว่าง entity ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นั้น ดูตัวอย่างนะระหว่างนักศึกษา มีความสัมพันธ์กันแบบหนึ่งต่อกลุ่ม กล่าวคือนักศึกษาแต่ละคนมีสังกัดเพียงคณะเดียว แต่หนึ่งคณะอาจมีนักศึกษาในสังกัดหลายคนใช่ไหมสาขา เช่นสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะก็จะมีนักศึกษาจำนวนหลายร้อยคนนี่เป็นต้นนะครับ แต่นักศึกษาคนเดียว แต่นักศึกษาหลายคนก็จะมีสังกัดเพียงคณะเดียว หรือสาขาวิชาเดียว ประเภทที่ สาม ความสัมพันธ์แบบกลุ่มต่อกลุ่ม many to many relationship ความสัมพันธ์ที่สมาชิกมากกว่า หนึ่ง สมาชิกใน entity มีความสัมพันธ์กับสมาชิกในอีกหนึ่ง entity มากกว่า หนึ่ง สมาชิก ใช้สัญลักษณ์ m m ต่อ m นะ m to m นะครับกำกับเหนือเส้นที่เชื่อมต่อระหว่างความสัมพันธ์และ entity ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นั้นดูตัวอย่างนะครับในสาขาวิชา ลงทะเบียนนักศึกษา นักศึกษาหลายคนนะครับ ซึ่งอวิชานั้นอาจจะมีหลายสาขาวิชาที่สามารถมาลงทะเบียนได้ โดยนักศึกษาหลายคนนะเช่นวิชาภาษาไทยนะนักศึกษาทุกคนเลย ทุกสาขาวิชาก็มาลงทะเบียนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ การออกแบบสร้างแผนภาพความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูล หนึ่ง วิเคราะห์หา Entity และ Attribute จากข้อมูลสถานศึกษา จะเห็นได้ว่าระบบการลงทะเบียนของนักศึกษาในวิทยาลัยแห่งนี้จะต้องออกแบบโครงสร้าง สอง วิเคราะห์หาความสัมพันธ์ระหว่าง Entity เมื่อวิเคราะห์หา Entity แล้วให้นำ Entity มาสร้างความสัมพันธ์ ขั้นตอนการพัฒนาแบบจำลองข้อมูล หนึ่ง กำหนด Entity ที่มีในระบบงาน สอง กำหนด Attribute ต่างๆของแต่ละ Entity สาม กำหนดความสัมพันธ์ระหว่าง Entity ว่ามีความสัมพันธ์แบบใดบ้าง และ สี่ นำรายละเอียดการออกแบบตั้งข้อตั้งแต่ข้อ หนึ่งถึงสาม เนี่ยมาวาดประกอบกันเป็น อี อาร์ diagram เพื่อทบทวนการออกแบบว่าถูกต้องหรือไม่ ขั้นตอนการสร้างแผนภาพความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูล หนึ่ง การวิเคราะห์หา Entity และ Attribute สอง การวิเคราะห์หาความสัมพันธ์ระหว่าง Entity สาม การเขียนแผนภาพความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูล การพัฒนาแผนภาพ อี อาร์ Model หนึ่ง ดำเนินการเขียนรายละเอียดการปฏิบัติงานขององค์กร เป็นข้อความบรรยาย สอง ระบุรายละเอียดกฎเกณฑ์ทางธุรกิจว่ามีอะไรบ้าง สาม กำหนด Entity และความสัมพันธ์จากกฎเกณฑ์ทางธุรกิจ สี่ เขียนแผนภาพ อี อาร์ ฉบับเริ่มต้น ห้า กำหนด Attribute ที่เพียงพอต่อการอธิบายรายละเอียดของ Entity รวมถึงกำหนดคีย์หลัก หก ทบทวนปรับปรุงและตรวจสอบแผนภาพ อี อาร์ ใหม่ มาดูการออกแบบแฟ้มข้อมูลและฐานข้อมูลเปรียบเทียบกันระหว่างสถาปัตยกรรมฐานข้อมูลกับการออกแบบฐานข้อมูล หนึ่ง ระดับภายนอกนะของสถาปัตย์จะเป็นอยู่ในระดับแนวคิดของการออกแบบ ระดับระดับแนวคิดของสถาปัตยกรรมฐานข้อมูลจะตรงกับระดับตรรกะ logical logical design ส่วนระดับภายในของสถาปัตยกรรมฐานข้อมูลจะตรงกับระดับกายภาพนะ physical design ขั้นตอนการออกแบบฐานข้อมูลก็จะมี หนึ่ง การเก็บรวบรวมข้อมูลความความต้องการของผู้ใช้ user requirement ก็คือสอบถามก่อน สอบถามความต้องการแล้วก็เก็บรวบรวม สอง เอามาออกแบบโครงสร้างฐานข้อมูล conceptual design สาม ทำการแปลงโมเดลจากรูปแบบ อี อาร์ model เป็นรูปแบบ relation model ก็คือโมเดลเชิงสัมพันธ์ แล้วก็ สี่ การออกแบบโครงสร้างในระดับล่าง physical design ก็จบหน่วยที่ สี่ นะครับ เป็นแบบจำลอง entity และก็ความสัมพันธ์ เพียงเท่านี้ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ มีทั้งในระบบทำในหนังสือหรือในแบบทดสอบออนไลน์ก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ในเรื่องของภาคปฏิบัติต่อไปนะครับ สวัสดีครับ